ธัญญ่า ธัญญาเรศ มีนัดกับหนุ่มหล่อที่แอบเคือหลานชายสุดที่รักคนนี้ หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปนานมากเลยค่ะสำหรับเนตานอ แดนอรุณ หนุ่มลูกเสี้ยวไทยขีดกลางอเมริกันหลายชายคนเก่งของธัญญ่า ธัญญาเรศ ที่ตอนนี้เจ้าตัวนั้นผันมาเป็นหนุ่มมาเซอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดวันนี้วันที่ 14 เดือนมีนาคม ธัญญาได้โพสต์ภาพคู่กับหลานชาย พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า มีนัดกับหนุ่มน้อยแอปเนจายส์บลินภาพนี้ทั้งคู่มีนัดทางอาหารมื้อพิเศษบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา เอเถม เนตานอ ยังหล่อเอยังซีนวิวอีกด้วยค่ะ สำหรับเนตานอ เป็นลูกของแดนนี่ รามนรงค์พี่ชายของธัญญ่า ธัญญาเรศ ก่อนหน้านี้ครอบครัวของเขาอาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกา และเมื่อเขากลับมาที่ประเทศไทย ความหล่อของเนตานอ ก็เรียกว่าเตะตาผู้ใหญ่หลายคน และมีโอกาสได้เข้าวงการบันเทิง แต่พักหลังๆก็หายหน้าหายตาไปใช้ชีวิตในแบบของตัวเองแล้ว